เกษียณใหม่ๆครับผมเป็น
ข้าราชการนี่เป็น
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะ
ผู้อำนวยการนะฮะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะ
แต่ว่าพอเกษียณปั๊บแหมมันพอสักสามเดือนให้หลังเท่านั้นมันเริ่มปวด ที่เข่านะ
กี่ข้างครับ
เอ่อ เสียวก่อนข้างข้างขวามาก่อนนะ
อืม
ก็ยังทนอยู่นะนึกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ย พอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนาน อาการไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันมันมันผิดปวดเพราะกินยาพาราแล้วมันก็ไม่ไม่หายปวด
อืมอืม อ่าฮะอยากแค่ปวดไม่ดีขึ้น
อ่า อ่าก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์
อืมอืม
ผมก็เอาเอ็กก็เอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะ
สองข้างเลย
สองข้างเลยครับ
อ่าเป็นยังไงครับ
ออกมาก็เอาฟิล์มมาดูแล้วหมอคุณหมอก็ชี้ ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไร
ขั้นกลางเลย
ขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอน แล้วผมก็ถามทำยังไงเขาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อนนะแล้วไปต้องไปเอ็กซ์ไปทำกายภาพบำบัดด้วยหมอกายภาพบำบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิต
โอ้
ก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็
คือ
support หลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติ
ครับ
ก็เลยได้มาอีกหนึ่งโรคก็คือกระดูกหลังทับเส้น
ก็บอกก็
ประสาท นี่
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
นะ ครับผมผมก็มานึกแล้วว่าเอ๊ะเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างเลยจะฝากชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือ
อืม
นะครับจากนั้นมาผมก็อ่ะนะ เดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอาจารย์กู Google นะฮะ
อ่า
นึกอะไรไม่ออกบอก Google
อ่าฮะ
ผมก็เปิด Google เลย ข้อเข่าเสื่อม
ได้สัมผัสได้ทดลอง
ก็ทดลองครับไม่มีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ทำผลงานของอาจารย์มามาปั๊บเย็นคุณต้นก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงนะนะเราก็ ทาน พอเช้าวันที่หก ตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊ะวันนี้ขามันเบาๆก็ลองลงแบบไม่เอามือเท้าราวบันได
อ่า
หนึ่ง อึได้แฮะเออสองสามได้พอสามสี่ห้าได้คุณต้นเอ้ยนะ เหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหู่ในหัวใจเนี่ยนะ ผมลงไปผมก็ผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบหัวเข่า
หกวันเองนะ
หกวันครับวันที่หกฮะและที่สมองผมนั้นมันแล่นไง พอเราหายปั๊บเราก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื่อนต่างๆที่เขามีปัญหาก่อนหน้าเรา
เออ
นะผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะพี่พี่มีพี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ย ผมก็จะ
แจกให้กินหมดเลย
ไปหากินไม่กินกินก่อนไม่กินก่อนหายเอาตังคืนมากินไม่หาย โอเคเอาของคืนมาก็ฝากพี่น้องกันแล้วกันนะว่า
เออ
มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ พยายามเสาะแสวงหา เป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหา
ครับ
ใครไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหน ทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป็นไปทางเลือกนะ ผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายเนี่ยมันเป็นอาหาร
ครับผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงมันไม่มีจริงๆนะครับเหลือแต่หายกับไม่หายนะครับ
ไม่มี อืม
แต่ผมว่าถ้ามีวินัย หายทุกคนครับผม